สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ทัศนศิลป์พบกับครูคิมครับ สำหรับคาบนี้นะครับจะเป็นการพิมพ์ภาพนะครับจากวัสดุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ภาพจากวัสดุจากธรรมชาตินะครับ เช่นใบไม้ดอกไม้หรือแม้กิ่งไม้ต่างๆนะครับ และการพิมพ์ภาพจากวัสดุสังเคราะห์หรือวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ โดยใช้ทั้งการร่างภาพก่อนแล้วทำการพิมพ์ลงไป และเป็นการพิมพ์ลงไปเลยทำให้เกิดเป็นรูปร่างใหม่ๆขึ้นมาเพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับ ภาพแรกนะครับเป็นตัวอย่างงานพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาติเช่นใบไม้นะครับที่มีลวดลายที่สวยงามและก็มีลวดลายที่แตกต่างกันไปนะครับรวมถึงดอกไม้กิ่งไม้นะครับ และตัวอย่างที่สองนะครับเป็นงานพิมพ์ภาพจากวัสดุสังเคราะห์หรือจากวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองนะครับเราสามารถนำวัสดุต่างๆที่มีลวดลายนะครับหรือที่มีผิวเรียบมาตัดมาตกแต่งนะครับเพื่อให้เกิดรูปร่างใหม่ แล้วทำการพิมพ์ลงไปให้เกิดเป็นรูปร่าง ที่สวยงามครับ
หลักการจัดวางในงานพิมพ์นะครับก็บอกว่าการสร้างสรรค์ผลงานพิมพ์ภาพพิมพ์นั้นนะครับควรเน้นการจัดวางตามหลักการจัดองค์ประกอบศิลป์นะครับเพื่อให้ได้ผลงานที่มีความงามอ่าหนึ่งภาพการจัดภาพตามหลักการเอกภาพนะครับสองความสมดุลสามความกลมกลืนและสี่ช่วงจังหวะนั่นเอง การจัดภาพตามหลักการเอกภาพนะครับเขาบอกว่า ผู้จัดการต้องคำนึงงานทั้งหมดนะครับให้อยู่ในแนวเดียวกันนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อน หรือสัมพันธ์ทั้งหมดของงานนั้นๆนะครับดังภาพตัวอย่าง นะ สองหลักการจัดภาพตามหลักการความสมดุลนะครับจะเป็นการเท่ากันหรือเท่าเทียมกันทั้งสองข้างเช่นสมดุลซ้ายขวาที่เท่ากันหรือจะเป็นสมดุลซ้ายขวาที่ไม่เท่ากันก็ได้ ต่อมาภาพการจัดภาพนะครับตามหลักการความกลมกลืนนะครับดังตัวอย่างเป็นการจัดองค์ประกอบที่ใกล้เคียงกันหรือคล้ายกันนะครับมาจัดภาพทำให้เกิดความนุ่มนวลกลมกลืนนะครับเช่นทำให้เป็นชุดเดียวกันนั่นเอง ตัวอย่างภาพการจัดภาพตามหลักช่วงจังหวะนะครับ จังหวะเกิดจากการต่อเนื่องกันหรือซ้ำซ้อนกันนะครับจังหวะที่ดีจะทำให้ภาพดูสนุกนะครับเปรียบได้กับเสียงเพลงอันไพเราะนะครับจังหวะเป็นรูปแบบที่ซ้ำๆกันนะครับดังภาพตัวอย่าง สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ให้นักเรียนสร้างภาพพิมพ์ภาพจากวัสดุธรรมชาติ และวัสดุสังเคราะห์นะครับ โดยใช้หลักการข้างต้นนะครับ เพื่อมาจัดงานให้มีความสมบูรณ์อ่าพร้อมกับทั้งระบุว่าเป็นภาพพิมพ์ที่มีการจัดภาพแบบใด ย้ำนะครับว่าสามารถใช้ทั้งวัสดุธรรมชาติและวัสดุสังเคราะห์
อ่าสัปดาห์นี้ก็ยังอยู่กับงานพิมพ์เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ นักเรียนต้องระบุด้วยว่านักเรียนใช้หลักการใดในสองชิ้นแรกที่เราทำการพิมพ์ครับจะมีวัสดุจากธรรมชาติแล้วก็ในส่วนของวัสดุสังเคราะห์ใช่ไหมครับเราก็ทำตามรูปร่างที่เรากำหนดแค่นั้นนะครับ แต่ วันนี้เราจะเพิ่มในส่วนของหลักการจัดการเข้าไปด้วยนะครับเช่น นักเรียนบอกว่าภาพที่เราทำพิมพ์ลงไปเนี่ยเป็นรูปแบบของเอกภาพ อ่าเอกภาพก็คือหนึ่งเอกอาจจะเอกภาพของรูปร่าง นะครับหรือจะเป็นเอกภาพของสีเช่นในภาพเนี่ยมีแต่สีแดงหมดเลย จะเป็นเอกภาพของสีก็ได้หรือเอกภาพของรูปร่างก็ได้นะครับ หรือนักเรียนบอกว่าครูผมอยากได้เหมือนเนี่ยดอกไม้ แต่จัดวางแบบความสมดุลซ้ายขวาที่เท่ากัน อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับแต่ไม่ใช่ว่านักเรียนพิมพ์รูปหัวใจมาอย่างเดียวนะไม่เอาอันนี้ถามว่ามันผิดหลักการไหมมันไม่ได้ผิดหลักการแต่ว่าในส่วนของรูปแบบอะครับมันจะค่อนข้างน้อยนะไอตัวอย่างที่คุณครูมาให้ดูเนี่ยก็คือเป็นภาพตัวอย่างที่เราสามารถดูแล้วเข้าใจได้ง่ายนะครับฉะนั้นนักเรียนต้องมีรายละเอียดสักนิดหน่อยนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมา ว่าไงครับ
ถ้าวาดรูปหัวใจแล้วเติมสีสันเป็นลวดลายในหัวใจแทนได้ไหมคะ
ได้ครับแต่อย่าลืมว่าเราต้องอยู่กับงานพิมพ์ฉะนั้นสำหรับวันนี้ลูกแม่พิมพ์อ่ะใช้ได้ทั้งสองแบบเลยวัสดุจากธรรมชาติและก็วัสดุสังเคราะห์ฉะนั้นผสมกันได้เลยฮะงานชิ้นนี้จะค่อนข้างง่ายหน่อยเพราะในส่วนของวัสดุแม่พิมพ์จะไม่โดนจำกัดละ สองสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคุณครูอยากให้นักเรียนลองทำดูนะครับก็คือ ลองลงพื้นไปก่อน ระบายสีบนกระดาษลูกให้เป็นสีไปก่อน แล้วรอกระดาษแห้งแล้วทำการพิมพ์ซ้ำไปอีกรอบหนึ่งนะครับลองเปลี่ยนดูเปลี่ยนจากพื้นกระดาษขาวๆเนี่ยลองเปลี่ยนเป็นสีบ้างแต่ไม่จำเป็นต้องระบายทั้งแผ่นนะลูกอาจจะร่างภาพกับดินสอไว้ก่อนใช่ไหมแล้วก็ระบายพื้น สักบางส่วนก็ได้แล้วทำการพิมพ์ลงไป นะครับหรือจะเป็นการจัดภาพแบบหลักกลมกลืนอาจจะกลมกลืนด้วยรูปร่าง กลมกลืนด้วยสีอ่า ก็ได้นะครับและสุดท้ายอาจจะเป็นภาพการจัดภาพตามหลักช่วงจังหวะหรือการซ้ำนะครับไอหลักการเนี้ยจะอยู่ในชิ้นงานก่อนหน้านี้หลายคนเลยเช่นบางคนเอา แม่พิมพ์มาลูกมาพิมพ์ซ้ำๆกันในรูปของแจกันบ้างดอกไอในส่วนของต้นไม้บ้างอ่าหลักการนี้ก็ยังคงใช้ได้อยู่ แต่สิ่งสำคัญนะครับของงานพิมพ์ก็คือแม่พิมพ์นั่นเอง นักเรียนจะนำแม่พิมพ์ในรูปแบบใดที่มันน่าสนใจ แล้วมาพิมพ์ในชิ้นงานของเรา ยิ่งถ้าเป็นวัสดุสังเคราะห์เนี่ยให้มันเป็นรูปร่างต่างๆยังได้เลยฮะยกตัวอย่างเช่นนักเรียนมีเหรียญเป็นรูปหมีใช่ไหมฮะอ่าก็ทำการพิมพ์ซ้ำๆใช้หลักการช่วงจังหวะเนี่ยเหมือนต้นไม้ของเราเนี่ยเป็นรูปหมีทั้งต้นเลยมันก็ทำให้เกิด รูปร่างที่น่าสนใจขึ้นมา
ครูครับเอาเหรียญสิบ
เหมือนต้นไม้เหมือนกันว่าไงครับสุพัฒนิต
เอาเหรียญสิบบาทได้ไหมครับ
เน้นสิบบาทได้ลูกแต่ว่า เวลาทาสีลงไปบนไอโลหะครับ สีมันจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ลูกเวลาปั๊มขึ้นมาลายมันจะไม่ค่อยชัด อ่า วัสดุที่เป็นโลหะครับสังเกต ก็เลยไม่แนะนำนะครับพลาสติกอะสียังพอติดอยู่นะครับ ต่อมาอยากจะให้นักเรียนลองระบายสีลงไปก่อนให้เป็นพื้นยกตัวอย่างเช่น นักเรียนระบายเป็นต้นไม้ใช่ไหมอ่านักเรียนก็ลงสีเขียวอ่อนไปก่อนแล้วรอให้มันแห้งนะครับแล้วก็ทำการปั๊มสีน้ำเงินหรือสีเขียวเข้มลงไป อ่ามันก็จะกลายเป็นใบไม้ที่มีสีเขียวและมีลวดลายของแม่พิมพ์นั่นเอง นะครับฉะนั้นสำหรับสัปดาห์นี้หรือคาบนี้นะครับจะเป็นงานแม่พิมพ์สังเคราะห์และวัสดุธรรมชาติ นะ แล้วให้นักเรียนระบุในชิ้นงานด้วยนะครับบนหัวกระดาษเลยว่าเป็นหลักการแบบใดที่เราใช้ในภาพ จะเป็นเอกภาพ แบบสมดุลอ่าสมดุลนี่ก็ค่อนข้างง่ายหน่อยเช่นสมดุลแกนกลางก็คือตรงกลางเด่นนะครับหรือจะเป็นซ้ายขวาที่เท่ากันก็ได้ ใครภาพแบบใครชอบแบบกลมกลืน อ่าหรือจะเป็นการซ้ำนะครับในส่วนของสี สามารถใช้หลักการเช่นวันหน้าสีร้อนวันหน้าสีเรสีเย็น เข้ามาในชิ้นงานได้นะครับเหมือนเราเป็นงานพิมพ์ก็ก็ใช่นะฮะเราเป็นงานพิมพ์ก็จริงแต่ เรานำชุดสีโทนร้อนทั้งภาพเลยอ่าแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน อยู่ที่ว่ารูปแบบนักเรียนจะกำหนดแบบไหนนะครับเหมือนเดิมวันนี้ให้นักเรียนร่างภาพก่อนนะครับพยายามพิมพ์อยู่ในแม่พิมพ์อยู่ในแม่แบบที่เรากำหนดไว้นะครับ อ่ะทีนี้ลองดูลองคิดก่อนฮะว่ารูปแบบที่เราจะทำเป็นแบบไหนลองร่างคร่าวๆขึ้นมาดูเหมือนเดิมฮะหลักการพิมพ์ขอรูปร่างใหญ่ๆจุดเด่นขอประมาณสักหนึ่งหรือว่าสองจุดก็พอนะครับเพราะงานพิมพ์มันจะค่อนข้างยากถ้าลงในส่วนของรูปร่างเล็กๆฉะนั้นขอรูปร่างใหญ่ๆเลยลองดูฮะเวลายังเหลือเยอะ อ่ะ ต่อมาช่วงตอบคำถามนะครับใครมีข้อสงสัยตรงไหนอยากจะสอบถามอะไรยกมือเปิดไมค์ได้เลยครับ อ่าว่าไงครับ
เฮ้ยครูครับกดกดผิดครับ
โอ้ยมีกดผิดด้วย เป็นไงบ้างครับตอนนี้บ้านใครฝนยังตกอยู่อีกลูก โอ้หลายคนเลย
บ้าน
หลักๆก็โซนสามกองนะฮะ ฝนยังตกอยู่ ใครอยู่ป่าตองมั้งฮะตอนนี้
บ้านผมน้ำรั่ว
พี่แตมเหรอพี่แตมฝนตกไหมฮะ
ตอนนี้ก็เริ่มฝนหยุดแล้วอ่ะ
รูปแบบคิดออกยังของเรา
เออคิดออกแล้วครับ
ว้าวเร็วมากเลยขอบคุณมากครับพี่มิวสิก
ครับ
ลองดูนะครับหน่วยในส่วนของการพิมพ์อ่ะ นักเรียนลองไล่สีในแม่พิมพ์ด้วยนะครับเวลาปั๊มลงไปอ่ะ เนื้อสีมันจะเหมือนการไล่สีในแม่พิมพ์ทำให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ
วาดอะไรก็ได้ใช่ไหมครับครู
ใช่ครับในส่วนของรูปร่างอ่ะคุณครูไม่กำหนดแต่ขอรูปร่างขนาดใหญ่ก็พอ